มาเฮ็ดเมนูแกงส้มแปะซะปลาข่อจ้า ได้ปลาข่อใหญ่มาเฮ็ดเมนูนี้พี่น้อง มันจั่งบ่คาว กินได้เบิดโตจ้ะ ทอดกรอบๆ พี่น้อง แกงส้มกินจ้า เข้าสวนหาเก็บผักกันจ้า หาดอกแคไปใส่ ดอกแคก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เก็บได้นิดเดียวจ้ะ บ่พอ 10 ดอกซ้ำ ไปหากะหล่ำปลีกันต่อจ้า ผักกาดขาวบ่มีก็หากะหล่ำปลีนี่ล่ะไปใส่แทน แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง ใส่วัตถุดิบที่เรามีในสวนจ้ะ เฮ็ดกับข้าว เก็บบักพริกไปนำจ้า เก็บเอาหน่วยสุกๆ เหิมๆ จ้ะ มันจั่งเผ็ดดี พริกนี่ซื้อต้นกล้ามาพี่น้อง ถุงละ 10 บาท ได้หลายต้นอยู่จ้ะ ก็มาปลูกใส่กระถางไว้ สุกแล้วก็เทิงเน่าเทิงหล่นถิ่มก็ปานนั้นพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่จ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาอิหยัง เฮ็ดแบบปลอดสารจ้า ใบบักกูดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกติดสวนไว้จ้ะ เพราะว่าเราต้องใส่เกือบทุกเมนูในการเฮ็ดอาหารจ้ะพี่น้อง ต้นพันธุ์ก็บ่แพงดอกจ้ะ ปลูกก็ง่ายพี่น้อง ว่าแต่รดน้ำให้เพิ่นแหน่ ตัดลงตลอดจ้ะ เวลานั้นมันจั่งเก็บกินง่าย ไปตั้งหม้อต้มน้ำแกงกันจ้า น้ำแกงก็เข้มข้นดีพี่น้อง ปั่นตอนปลาใส่นำเด้อจ้ะ จักสองตอนจ้ะ เพื่อความแซ่บ ความนัว ใบบักกูดก็ใส่นำ ตะไคร้ก็ใส่นำจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบ ใส่น้ำมะขามเปียกนำพี่น้อง ใส่กะปิ เพิ่มความนัวจ้ะ และกะน้ำกระเทียมดองนำ รสดี ชูรสลงไปจ้ะ หอมกระเทียมปั่นใส่กันจ้ะ พริกแห้งพริกสดพี่น้อง ใส่เครื่องหลายแฮ่งแซ่บหลายจ้ะ ก็สิต้มแยกกันไว้จ้ะพี่น้อง ยามกินเราก็เทใส่กันจ้ะ จั่งค่อยเท บ่ต้มบ่แกงรวมกันจ้ะ เพราะว่าไปกินนำอยู่หาดคูเดื่อ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะจ้ะ เพิ่นแยกน้ำแยกตอน เราก็อยากเฮ็ดคือเพิ่น ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ลูกชายได้หม้อไฟมาใหม่ก็จัดเลยจ้ะ แต่ว่าเมนูนี้ก็เฮ็ดกินประจำแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่หม้อไฟจักเทื่อ มื้อนี้ลองเบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ ประเดิมเทื่อแรกแหกหมานเลย ลูกชายสั่งมา หน้าตาก็บ่คือเพิ่นขายอยู่หาดคูเดื่อปานใดดอกพี่น้องนี่ แต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะ รสชาติใช้ได้อยู่จ้ะ ฝีมือเจ้าของพี่น้อง